สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องเปาโลต่อว่าเปโตร กาลาเทียบทที่ 2 ข้อ 11 ถึง 14 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าสอนเราด้วยกัน พูดกับเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน นะครับ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้วคุณคงจะรู้ว่าคุณจะเลือกเป็นข้างไหนได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้คุณดูพระคัมภีร์นี้แล้ว ดูซิว่าคุณจะเป็นพวกเปาโลหรือเป็นพวกเปโตรดีนะครับ หัวข้อเรื่องเปาโลต่อว่าเปโตรนะครับ ที่เมืองอันติโอกแต่เมื่อเคฟาสมาถึงเมืองอันติโอกแล้วข้าพเจ้าก็ได้คัดค้านท่านซึ่งซึ่งหน้าเพราะว่าท่านทำผิดแน่ เพราะว่าก่อนที่คนของยากอบจะมาถึงนั้นท่านได้กินอาหารร่วมกับคนต่างชาติแต่พอคนพวกนั้นมาถึงท่านก็ปลีกตัวออกไปอยู่เสียต่างหากเพราะกลัวพวกเข้าสุนัต และพวกยิวคนอื่นๆก็ได้แซงทำตามท่านแม้แต่บาราบัส ก็หลงแซงทำตามคนเหล่านั้นไปด้วย แต่เมื่อข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ประพฤติตรงตามความจริงของข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวกับเคฟาสต่อหน้าทุกคนว่าถ้าท่านเองเป็นพวกยิวประพฤติตามอย่างคนต่างชาติไม่ใช่ตามอย่างพวกยิวทำไมท่านจึงบังคับให้คนต่างชาติ บังคับคนต่างชาติให้ประพฤติตามอย่างพวกยิวเล่านะครับ ดังนั้นพอยต์วันนี้ก็คือว่า ถ้าคุณ ประพฤติตามอย่างคนอื่น นะครับทำไมคุณจะไปบังคับคนอื่นให้ประพฤติตามอย่างพวกยิวพวกยิวก็คือพวกคุณนะครับ ซึ่งประเด็นนี้มันไม่ได้พูดถึงเรื่อง ความผิดในพระคัมภีร์นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะดูว่า เปาโลต่อว่าเปโตรเราควรจะเป็นพวกใครดีนะครับ พระคัมภีร์อธิบายอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเปโตรนะครับเคฟาสคือเปโตรนะครับ มาถึงเมืองอันติโอกแล้ว เปาโลได้คัดค้านเปโตรนะครับว่าทำผิด เพราะว่าก่อนที่พวกยากอบคือน้องพระเยซูคริสต์มาถึงนะครับ ซึ่งคนพวกนี้น่าจะเป็นคนที่ ไม่สนับสนุนคนต่างชาติที่ ยังไม่เข้าสุนัตนะครับเขาถือว่าพวกนี้ยังไม่ได้เข้าสุนัต แล้วก็มีกฎนะครับสมัยก่อนไม่ให้ยุ่งกับคนต่างชาตินะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้กลับใจใหม่ ตรงนี้เนี่ยมันมีช่องอยู่เรื่องนะครับในกิจการบทที่15นะครับที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่าตอนนี้ เปาโลกำลังตอบว่าเปโตรว่าในเมื่อคุณ อยู่กับเขาแต่เมื่อมีคนอีกพวกหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยหรือคิดเห็นไม่ตรงกันมาถึงแล้วคุณปลีกตัวออกไปเนี่ยซึ่งก็ดูเหมือนดีนะครับว่าไม่อยากให้เป็นกรณีที่มีขัดแย้งกันนะครับ แต่เปาโลใช้คำนี้ครับว่า พวกยิวคนอื่นๆก็แซงทำตามด้วยแซงทำก็คือว่าตอนแรกๆอยู่กับเขากินข้าวกับเขาแต่พอมีพวกนี้มาเหมือนพวกคุณครูมาตรวจคุณก็ปลีกตัวออกไป ครับแม้แต่บารานาบัสนะครับที่ไปกับเปโตรเองก็หลงแซงทำตามด้วย เปาโลเห็นว่าไม่ได้ประพฤติตรงตามความจริงของข่าวประเสริฐครับ ดังนั้น เปาโลก็เลยต่อว่าเปโตรครับ ว่าถ้าคุณเป็นคนยิวยังทำอย่างคนต่างชาติแล้วทำไมคุณจะให้คนต่างชาติ ทำตามคนยิวล่ะนะครับเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า คุณเอง กินข้าวกับเขาแต่เวลาพอคนอื่นที่คุณกลัวมาคุณก็เลยไม่กินข้าวกับเขา แซงนะครับ แต่ว่าคุณจะไปบังคับให้เขามาเข้าสุนัตตามอย่างคนยิวทำไมครับ นะครับเอาละครับนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือว่ามันจะเกิดคำถามเยอะนะครับผมอยากให้ดูกิจการบทที่15ก่อนแล้วก็ถ้าคุณมีเวลาอยากจะรู้เรื่องนี้ดีไปอ่านดูนะครับ ก็คือว่ามันมีคนมาบอกว่าถ้าไม่เข้าสุนัตเนี่ยจะไม่ได้รับความรอดนะครับ แล้วก็เกิดการโต้แย้งกันครับเปาโลบาราบัสนะครับแล้วก็รวมถึงเปโตรด้วยนะครับ พอคริสตจักรก็ให้เปโตรเข้าไป นะครับ ดังนั้นมีการประชุมกันเรื่องนี้นะครับแล้วผลสรุปก็คือว่า ครับ มีบางคนในข้อ5นะครับบางคนในพวกฟาริสีที่มีความเชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์นะครับ กล่าวว่าเราจำเป็นต้องกำชับพวกเขาให้เข้าสุนัตและถือตามธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับ นี่คือพวกฟาริสีคิดอย่างนั้นนะครับแต่อัครทูตประชุมกันนะครับถกเถียงกันมามากแล้วนะครับเปโตรก็เลยกล่าวอย่างนี้ครับ เปโตรกล่าวว่าพี่น้องเอ๋ย พระเจ้าไม่ได้เลือกเขาเลือกเราครับแล้วก็พระเจ้าได้ใช้ฉันคือเปโตรเนี่ยออกไปประกาศคนต่างชาติด้วยนะครับ ดังนั้นพระเจ้าทรงรับรองคนต่างชาติแล้วครับ อย่านะครับ สรุปเลยนะครับว่าอย่าวางแอก ครับอย่าวางแอกบนคอสาวก ที่บรรพบุรุษเองก็แบกไม่ไหวนะครับแต่ให้ รู้ว่าเราจะรอดโดยพระคุณของพระเยซูครับซึ่งคนทั้งหลายที่ฟังอยู่ก็เห็นด้วยนะครับเปาโลกับบาราบัสก็เล่าหมายสำคัญที่พระเจ้าทำสำหรับคนต่างชาติดังนั้นเขาก็เลยสรุปอย่างนี้ครับว่า เขาสรุปว่าให้เว้นเสียแต่นะครับเขียนจดหมายถึงนะครับ ว่าให้เว้นแต่สิ่งของมลทินด้วยรูปเคารพและการล่วงประเวณีนะครับ ดังนั้นไม่ได้ย้ำเรื่องของการเข้าสุนัตแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เองนะครับก็เป็นข้อถกเถียงกัน ในกลุ่มคนยิว ที่เป็นคริสเตียนนะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องที่ เปาโลกำลังบอกอย่างนี้ครับว่าเปโตรเวลาคุณทำ แต่ว่าพอมีคนมาตรวจ คุณก็แซงทำอีกแบบหนึ่ง เหมือนเป็นคนใช้คำว่า หน้าซื่อใจคดครับ ใจอยากจะทำอย่างนี้แต่ว่า เหมือน กลัวแล้วก็ไปทำอย่างนั้นนั้นวันนี้จึงเป็นเรื่องของเปาโลต่อว่าเปโตรเรื่องหน้าซื่อใจคดนะครับไม่ใช่เราไม่ลงไปเรื่องว่ากฎเกณฑ์ว่ายังไงกันนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ในที่สุดผลการประชุมเนี่ยคือยกเว้นให้คนต่างชาตินะครับที่มารู้จักพระเจ้าเขาได้รับพระคุณ ให้เขายกเว้นบางเรื่องที่เป็นเรื่อง ที่เรื่องการกินอาหารเรื่องของการล่วงประเวณีครับเรื่องความบาปต่างๆแต่ว่าเขาไม่มาลงรายละเอียดเรื่องของเข้าสุนัตไหมเพราะว่าพอมันผ่านเวลาหนึ่งไปแล้วมันเป็นเรื่องของความพร้อมของร่างกายหรือแม้กระทั่งคนที่อายุมากเกินไปแล้ว การเข้าสุนัตเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเขานะครับ ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เปาโลต่อว่าเปโตรคือเรื่องของ ถ้าคุณคิดยังไงคุณควรจะทำอย่างนั้น ครับและพระคัมภีร์วันนี้มาถึงเราเหมือนกันครับบางทีนะครับ เราก็รักใครสักคนหนึ่งโดยที่เราจำเป็นต้องพูดกับเขาความจริงครับ เราคงจะต้องบอกเขาว่า อย่า แค่กลัวคนอื่น แล้วก็แซงทำนะครับ แต่ว่าให้เราทำด้วยความจริง ผมว่าไม่มีปัญหาครับถ้าเปโตรเป็นคนที่เข้มงวดแล้วก็ไม่อยากจะร่วมโต๊ะกับคนต่างชาติอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับเขาก็คงจะมุ่งเน้นประกาศกับคนยิวนะครับ โดยปล่อยให้เปาโลทำงานกับคนต่างชาติไปนะครับ หรือว่าเราเองจะเห็นว่าถ้าพระเจ้าใช้เราในงานนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเสแสร้งว่าเรา ประพฤติอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำตามสิ่งที่พระเจ้านำคุณนะครับ ผมเชื่อว่าบางทีเรื่องนี้มันลงไปลึกถึงเรื่องของข้อยุมหยิมที่เราเองอาจจะถือแตกต่างกันไปเรื่องการประพฤติบางคนถือเรื่องของการแต่งตัวบางคนถือเรื่องของ รายละเอียดหลายอย่างครับซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเราจะยึดถือได้แต่ว่าบางทีคำนี้เลยครับที่เปาโลใช้ครับ ที่เปโตรใช้ครับบอกว่าอย่าวางแอกนะครับ พระเจ้าไม่ได้เลือกหน้าผู้ใดนะครับ ในกิจการบทที่15เปโตรเองพูดอย่างนี้ครับว่า อย่าทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้านะครับเปโตรกิจการบทที่15ข้อ10ครับทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้าโดยวางแอกบนคอของพวกสาวกซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษหรือเราเองก็แบกไม่ไหว ครับ ข้อ11บอกแต่ตรงกันข้ามเราจะเชื่อนะครับเราเชื่อว่าเรารอด นะครับเราเชื่อว่าเราตรงกันข้ามข้อ11นะครับเราเชื่อว่าเราเองจะรอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับพวกเขานะครับ นั่นนี่จึงเป็นข้อสรุปที่ พวกเขาได้คุยกันแล้วครับว่าคนต่างชาติเข้ามารู้จักพระเจ้าเราเปิดโอกาสกับเขาแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำ วางภาระให้เขา นี่จึงเป็นพอยต์ใหญ่ในเรื่องนี้ครับถ้าเราจะต่อว่าใครสักคนหนึ่งด้วยความรักครับ ว่าเขา ไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคดครับคิดยังไงทำอย่างนั้น แล้วก็ต่อว่าด้วยความรักนะครับเตือนให้เขากลับ แก้ไขให้ถูกต้องครับนี่จะเป็นหัวข้อเรื่องของที่เปาโลทำไมต่อว่าเปโตรครับ แต่ว่าคุณจะเป็นทีมใครดีครับถ้าคุณเป็นทีมเปโตรคุณจะบอกว่าพวกเราที่เป็นยิวควรจะ ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับคนต่างชาติอยู่แล้วควรจะรักษาตัวให้บริสุทธิ์หรือควรจะ ให้พวกนั้นเข้าสุนัตให้ครบหมดทุกคน นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับแต่เป็นเรื่องที่เปาโลกำลังบอกกับเปโตรว่า ถ้าคุณประพฤติยังไง คุณคิดยังไงทำตามสิ่งที่คุณ เชื่อที่คุณยึดถือครับ อย่าแสร้งทำเวลาที่คนอื่นมาดูแต่พอไม่มีคนดูอยู่คุณก็ทำตามสิ่งที่คุณ เชื่อที่คุณยึดถือครับ บางทีวันนี้พระเจ้ากำลังบอกเราก็ได้ครับว่ามันที่มีบางทีที่เราต้องต่อว่า ต้องช่วยคนอื่น พูดกับเขาตรงๆครับให้เขากลับใจใหม่ให้เขาไม่ทำการประพฤติที่ไม่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันครับบางทีเราเองก็ จะต้องเข้าใจคนอื่นๆที่คิดแตกต่างเราด้วยครับ มันเป็นเรื่องของ ข้อบังคับกฎเกณฑ์หรือแม้กระทั่งเรื่องของ คนที่เติบโตมาในธรรมเนียมของ ความเชื่อเดิมศาสนาเดิมครับ ผมว่านี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแล้ววันนี้อยากให้คุณเองคิดถึงเรื่องของ การจะช่วยคนมากกว่าที่จะลงรายละเอียดในข้อยุ่มยิ้มว่า มีข้อห้ามอะไรบ้างแล้วก็พยายามที่จะ จับผิดคนอื่นที่จะ เหมือนว่าจะช่วยเขาแต่กลายเป็นเพิ่มภาระให้กับเขามากกว่าครับ ก็เป็นเรื่องที่ ยืดยาวเหมือนกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าตรัสกับคุณในใจแล้วกันครับคุณอาจจะใช้เวลาสั้นๆอ่านพระคัมภีร์และดูว่าพระเจ้าสอนอะไรคุณและทำสิ่งนั้นครับนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรด พูดกับคุณผ่านพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเรา หลายครั้งที่เรา ความเข้าใจเราอาจจะจำกัดเราเองไม่สามารถที่จะ รู้ทุกเรื่องได้ และเราเองด้วยความเข้าใจที่จำกัดนี้ขอพระเจ้าสอนเราผ่านพระวจนะพระองค์เจ้าข้าถ้าวันนี้พระองค์บอกเราว่าควรจะทำสิ่งใดให้เรา มั่นใจให้เราตั้งใจทำสิ่งนั้นและเมื่อมีคนมาบอกว่าเราผิดเราพลาดตรงไหนให้เรากลับใจให้เราฟังเขาแล้วก็ เปลี่ยนการประพฤติ ให้ทำถูกต้องตามพระวจนะพระองค์เราจึงขอพระองค์ทรงสอนเราด้วยกัน ทุกคนทุกวัน และอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องถ้าคุณสงสัยหรือคุณไม่เข้าใจเรื่องไหนเขียน message มาได้นะครับ ผม วันหนึ่งอาจจะเอาเรื่องนี้กลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ